มันไปยับเยอะ
อุ้ย
เกตเอา
อุ้ย
ได้แล้ว แมว ว่าละ <laughs> ต้องวิ่งมาหาแน่ๆ
อุ้ยอุ้ยโอ๊ตโอ๊ตผมโดน
กำลังไป
วิ่ง
อ้าว
ไอ้ลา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 
โคตรเฟิร์ส combo ผิดไปหน่อย
อะไรนะ
ตอนแรกจะไปช่วยข้างล่างเฮ้ยเฟิร์สเอ้ยคีบลุมตือไปอ่ะดับ
สุดยอด
ได้ละ
มันเลยแปลกๆมันจะมีตัวอะไรหึง
น่าจะอยู่ข้างล่างนะไอ้เหี้ยตัวนั้นอะ
ถึง
ตูม
วิว
บาย
หืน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 
บา ย
หืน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 
บาย ไม่มึงครึ่งหลอดไปก่อนไว้มึงทีนึงเลย เอ้ยเกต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  เหี้ย
มา
โอ้มันวางดักไว้อะ ดัก
หึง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 เกมวิ่งมาหากู
มาแล้ว
เกตเกตมานี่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 
วิ่งมาหากูวิ่งมาหากูวิ่งมาหากู
อ้าวมันหมดแล้วมันหมดเท้าหมด
เปลี่ยนตัว
ไว้ไหนครับน้องๆ <coughs> bye bye นะครับน้อง
มันตีมันหมด
ๆกูตีรีบแล้ว
ดีเลยดีเลยดีเลยเล่นล่างเดี๋ยวกูเอง
โอเคโอเค yeah เฟิร์ส
เหยื่อลมเหยื่อลมเดินอยู่
โอ้โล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 
เหยื่อ
ไอ้สัตว์เหยื่อลมจริง
เหี้ย
ทำไมแคลลินเดินมาทางเนี้ย
เอาดิ หืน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 ตื่นตื่นตื่น ไอ้สัตว์เฮ้ยหึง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 เฟิร์สเฟิร์สหึง
อ้าวมาอีกคนเหรอ พอดี
หึงหึงหึงว่ะแฟดฟรีเลยกูเฮ้ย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 
เอ๊ะ
ตู
โอ้โอ้
เฮ้ย
ย10 ล้อเฮีย
เอ10 ล้อ 10 ล้อจากไหน10 ล้อจากไหน
ไปแล้ว เฟียสวยอู้สวยได้ปะ เออแหละสวยเออ
เอ10 ล้อจากไหนเนี่ย
อ่า
โอ้โหขนาดนี้โอ้โห 20 ล้อ
อ่า
ตัวนี้มานี่วงแตกจัด
วงแตกเลยเฮียอู้นี่นี่ตัวนี้มาวงแตกนี่เอาแล้วมึง
จากไหนไม่ได้10 ล้อ ตูมนี่ไงอู้
เอือ
หาย
โอ
แหวแห้ว
อุ้ย
ดาวกระจายรึบ เอ้ยไม่โดนโอ้
โอ้โหไม่โดนเลย
ว้า
ย ทำ sound effect ให้
วาคาราดีมาสตา
มันจะแผดเรียบร้อย
รัด
ดูดเลือดก่อน
ดูเลยดูเลยดูเลย
เอาเร็วไททัน
ดูดีไหมดูดีไหมดูดิ
ตามมัน โอ้โห
เฮ้ยอู้บันไลแล้วเฟีย
เออ
แม่งเอ้ยเฮีย
มันเยอะอ่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เอ้ยโกโกวาเฮีย
โอ้โห โกโกวา
โอ้
โอ้โห
คิมิซึมิดา
ตูม
มาแล้วลูกจ๋า เฮ้ยตัวหลังอะไรเนี่ย
เฮียสิบล้อมาเฮียสิบล้อมา
ตัวหลังมาเกสมิดาด้วยเหรอ
เอาข้างบนเป็นไซออนจนซน
ใครเป็นพลซุ่มยิงกันแถวนี้ใครเป็นอุซบ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่หลังป้อม
เฮีย มาแล้วเนี่ย
วิว สวยมาก
แล้ว
Assemble.
แบไต หัวทิ่มเลย
ติดเวท
โอ้หายไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเพื่อนกูอย่าเด้ออย่าเด้อ เตรียมนะ ว้า สวย หมดทีม
ตูม
ลิงกาไม่เล่นละเอีย ลิงกาไม่เล่นละเอีย ดูดิสัตว์ออกเกมด้วย
กล้ากด
ลิงกาออกเกมเลย